หมอปลายทักแรงดวงวิญญาณแตงโมเฮียนทวงความยุติธรรมพร้อมเล่าวินาทีที่เจอดีจนกระจกประตูบ้านแตกทัยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตาสำหรับคดีของดาราสาวแตงโมนิดาและยังคงเป็นที่แคลงใจของสังคมพร้อมรอการพิสูจน์จากกระบวนการยุติธรรมต่อไป ล่าสุดหมอปลายพรกระซิบมาทำนายดวงเมืองปี2568และได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง8ดในเครืออ s Group ปว่าดวงวิญญาณยังคงแข็งเยนรอทวงความยุติธรรมยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไปพร้อมใบด้วยท่าทางถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ดูแล้วชวนอึ้งอย่าหาว่าดิฉันงมงายเลยนะคะมันปิดคดีไปแล้วมันจบลงไปแล้วทำไมอยู่ๆมันผุดขึ้นมาเหมือนดวงวิญญาณไม่ยอมไปผุดไปเกิดเขาถึงกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมหรืออะไร คือปลายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกมาตลอดตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุเลยอะพี่แตงโมไม่ยอมแล้วก็เป็นดวงวิญญ,ญาณที่ค่อนข้างเยนพอสมควรแล้วถ้าพูดกันตรงๆก็คือยังไม่ได้ไปในที่ที่ควรไปเพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่องของอิทธิพลของดวงวิญญ,ญาณที่ยังต้องการเคลียร์ตัวเองอยู่อะคะ่ะก็ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรยังไม่แฮปปี้ยังไม่พร้อมที่จะไปเกิดเพราะฉะนั้นดิฉันถามหน่อยคะ่ะเธอมาทวงความยุติธรรมหรอคะ่ะ จริงๆความยุติธรรมดวงวิญญาณพี่เขาก็ทวงตั้งแต่แรกแล้วอาคาะที่หนูบอกว่าจริงๆควรจะจับได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่มันทำให้ขยับไปขยับมาแล้วก็เลื่อนออกไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆมันควรจะเสร็จมานานแล้วนะเรื่องนี้เอาใบบัวมาบิดช้างประมาณนั้นหมอปลายก็อาจจะมีการสื่อสารกับท่านโยมเคยถามท่านไหมคะว่าน้องแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไร เอาแบบที่มีครั้งหนึ่งที่เคยมีคนมาสัมภาษณ์ในเรื่องของที่แตงโมประตูที่บ้านปลายอาคารกระแทกกระจกแตกทั้งบานเลยแล้วปลายก็เห็นเป็นภาพดวงวิญญาณซึ่งปลายจริงไมยม,มกไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวปลายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่เขาก็บอกมาพอสมควรซึ่งเจ้าตัวเองเขาก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาโดนอะไรบ้างเขาเรียกว่าไม่รู้ตัวอาคารสิ่งที่ เกิดขึ้นนิทานที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ได้เตรียมกันก่อนไม่ได้รู้ล่วงหน้าเหมือนอาจารย์นัดหนูไปทานข้าวแล้วอาจารย์ก็พานหนูไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีๆไปเจอสภาพแวดล้อมที่เราไม่แฮปปี้เจอโรงงานร้างให้หนูไปจับผีโดยไม่มีอุปกรณ์หนูก็ป้องกันตัวไม่ได้อะไรแบบนี้อันนี้จากที่เคยสื่อเมื่อตอนโน้นนะคะถ้าถามแบบชาวบ้านเชื่อไหมคะว่าน้องแตงโมไปที่อาคาไม่เชื่ออาคาเขาใส่เป็นกึ่งบอดี้สูทมันถอดยากมากนะคะ มันพูดมาด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเป็นผู้หญิงคือหนูมองว่ามันไม่ใช่เหตุผลทั้งวงไม่ใช่เลยแล้วเธอคิดว่าถ้าไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุผลนี้เธอคิดว่าอะไรเรารู้กันสองคนเงียบๆอย่าเอ็ดไป หลังจากสิ้นเสียงในคำถามนี้หมอปลายพรายกระซิบก็ได้สื่อสารออกมาด้วยท่าทางแทนคำพูดที่ดูแล้วตีความไม่ยากและค่อนข้างที่จะน่าตกใจแฟนๆต้องลองเข้าดูย้อนหลังว่าหมอปลายพยายามที่จะสื่อสารอะไรงานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณรับชมสุดท้ายแล้วรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นดีที่สุดแฟนๆสามารถติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์ศุกร์14นาฬิกา5นาทีทางช่อง8กดเลข27 พร้อมรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง8และติดตามทุกกระแสข่าวดังพร้อมเคลียร์ด่วนเคลียร์แรงก่อนใครบน Facebook คนดังนั่งเคลียร์เท่านั้น